นี่แหละ ไม่รู้ว่าหลวงปู่จะดลตามนั้นหรือเปล่า
อ๋อ
ก็วันบวงสรวงหลายๆองค์
สวัสดีครับช่างยุทธสวัสดีครับ
ครับผม
วันนี้เรามาดู ผลงานที่ช่างยุทธทำทำไมเหมือนจังเลย
ครับ ครับ ก็ คล้ายๆครับดูคล้ายๆ
โอ้
<laughs> อืม
วันนี้ก็ถือโอกาสเอาแผ่นเงินก็แผ่นทอง
แผ่นชื่อดวง
แผ่ นชื่อนี้อันนี้เขียนไว้แล้วเมื่อกี้นี้เจ้าภาพแล้วก็ช่องขุมทรัพย์พญานาค
ครับ อ๋อ
FC ช่องขุมทรัพย์พญานาคแล้วก็
ครับ อืม
สายบุญสายบุญเนาะ
ครับ
ครับก็เขียนชื่อไปครับบรรจุบันยังไงครับ
บรรจุหัวใจ
บรรจุหัวใจอ๋อ
ขั้นตอนการบรรจุนี้ก็เราจะทำช่วงปั้นหลวงปู่
ครับ
ใช่ครับตอนขึ้นปูนปูนยังเปียกอยู่เราก็บรรจุที่จุดที่เป็นตรงกลางหัวใจหลวงปู่
อืม
โอ้
ใช่องค์นี้จะเป็นชื่อ ใครมีของวัตถุมงคลก็บรรจุหัวใจแต่ถ้าว่ามีพระ หรือว่าแบบเหรียญหลวงปู่เราก็จะบรรจุที่เศียรหลวงปู่เลย ครับ
อืม
นี่คือขั้นตอน
ถ้ามีมวลสารล่ะคะ
ใช่มวลสารก็สามารถผสมบท เข้ากับองค์ได้ทั้งหมดเลย
โอ้เข้ากับองค์ได้
ใช่ครับ
ครับวันนี้ก็มาช่าง
ครับ อืม
อันนี้
นี่
เลขที่เห็น
เลขที่ขอหลวงปู่ครับวันนั้นจุดธูปเทียนขอวันหล่อเนาะ
ครับ
ก็จุดธูปก็ ปู่ท่านให้แบบนี้ <laughs> ครับ291เนาะ
291
ครับ
อ๋อเลขที่เสียหลวงปู่ก็คือ
ใช่
73
ครับใช่
75 กับ
ครับ
73
ครับก็ FC คนไหนชอบติดตามก็จับคู่เอาเนาะก็วนเวียนอยู่ประมาณนี้แหละ <laughs> ตัวแรก
ครับอันนี้ของปิติ๊กบอกครับที่ทำ
ค่ะใช่ใช่องค์นี้จะไป ตำบลสองชั้นบุรีรัมย์ครับพี่ติ๊ก
บุรีรัมย์อ๋อที่ทำกระท่อมอยู่
ครับ ใช่
อุ้ยองค์นั้นสีเหลืองสวยงามมาก
ครับ ครับ
องค์นี้จะเป็นสีเหลืองเหมือนกันไหมหรือว่า
องค์นี้ เจ้าภาพท่านต้องการอยากได้สีทอง
เหมือนกันทั้งหมด
ใช่พอดีถ่ายลงไปท่านเห็น ภาพหลวงปู่ที่ลงเป็นสีทององค์นี้เนาะ ท่านเห็นแล้วท่านอุเปล่งปลั่งดีว่า ก็เลยต้องการอยากได้เหมือนกัน
ได้แบบนี้เลย
สีทองใช่ครับ
สวยมากเลยค่ะช่าง
ครับ
สวยมากสีทอง
ใช่ เหมือนทองเหลืองเลยอารามเลย
โอ้ยหลวงปู่
เด่นมากเลยเนาะสง่า
ครับ
เด่นมาก
งาม
ครับ
ถ้าจะมาใกล้ๆหลวงปู่ท่าน
<laughs> ครับองค์นี้ก็เสร็จแล้วครับก็รอวันที่จะ
โอ้
ทางพี่ตะวัน ฟ้าตะวันเนาะ ที่ พระแก้ว
หลวงพี่จะไหมเป็นพระ
เป็นไม่ครับเป็นฆราวาสธรรมดา
มาทำ
แต่ ทำงานอยู่กรุงเทพครับ
อ๋อมาถวายหลวงปู่ที่พระแก้ว
ใช่ใช่ครับ บ้านเกิดของท่าน
เห็นช่างยุทธ
ครับ
บอกว่าตอนทำองค์ไหนที่ว่าเห็นอะไรเหมือนหลวงปู่นะ มองไปเลยเห็นอะไรเหมือนหลวงปู่
เห็นปราสาท
เห็นปราสาทเห็นอะไรน่ะ
อ๋อ ก็เห็นในนิมิตเนาะจินตนา <laughs> การของช่างก็คือองค์ของพิติ๊กเลยครับ
พี่ติ๊กบอก
ใช่ครับ
โอ้แล้วเห็นยังไงนะ
องค์นี้ ครับ
เล่าให้ฟังนิดหนึ่งคือมันนิมิตนะมันนิมิต
แต่อันนี้คือ โดยช่างเนาะ ทำแล้วเราก็เพ่งเล็งดูแล้วก็เห็นหลวงปู่ท่านยิ้มแบบสุขใจแบบนี้ เราคิดว่าถ้ามีคล้ายๆซุ้มขอมขึ้นข้างๆปู่แล้วก็หลวงปู่จะอยู่ตรงกลางก็จะดูสวยมากมีมิติ มีความเข้มขลัง เพราะว่าหลวงปู่ท่านก็จะเหมาะกับ งานขอมอยู่แล้วเนาะ ครับก็อันนี้เห็นในนิมิตนะ แต่ว่าช่างจะได้สร้างหรือเปล่าไม่รู้ตอนนี้
แต่เห็นในนิมิต
ครับใช่ครับ
ตอนสร้างองค์นี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับเป็นนิมิตแต่หลวงปู่สวยงามอันนี้เท่าองค์จริงป่ะเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
เท่าองค์จริงเลย
เท่าองค์จริง นี่ก็องค์พอเหมาะเลย
ไม่น่าจะเหมือนหรอกตอนทำใหม่ๆดูแล้วไม่ใช่เลยเราทำใส่เสร็จอย่างนี้เลยเหมือนมาก
<laughs> ครับ ครับ เนี่ยตอนที่เราทำถ้าไม่มีเศียรหลวงปู่ใส่เป็นครูก่อนเราทำก็จะมีการผิดพลาด เหมือนองค์นี้ก็ผิดพลาดในการ ขึ้นโครงเหล็กนิดหนึ่ง พอดีใส่เศียรหลวงปู่ปุ๊บเชื่อปุ๊บ เราจะมองออกเลย ครับว่าตำแหน่งปู่จะนั่งในท่าไหนที่ เหมาะสมเหมือนในภาพที่สุด
ครับ
ใช่ครับ เพราะว่าเป็นงานปูนปั้นเสร็จแล้วแข็งแล้วคือแข็งเลยแก้ไขก็คือทุบอย่างเดียว
ไม่ได้
ใช่ครับถ้าเป็นงานทำพิมพ์ขึ้นรูปในดิน มีการแบบว่าถ้าผิดพลาดสามารถแกะดิน เอนได้ดินจะอ่อนครับ แต่ว่าปูนนี่ก็คือ ทำแล้วก็แล้วเลย ครับ
อันนี้คือแต่ทาสีอย่างเดียวใช่ไหมครับ
อันนี้ก็คืองานเก็บรายละเอียดเป็นขั้นตอน ต่อไปแล้วก็ใส่นิ้วหลวงปู่
อ๋อตอนนี้ยังโอ้
นิ้วเท้ายังไม่มีครับ แต่ว่าองค์นี้ปู่จะนั่งในเสื่อไม่ใช่อาสนะ
ในเสืออ๋อในเสือ
ครับไม่ใช่อาสนะพระเนาะ แต่ว่าเป็นรูปแบบของเสื่อ
เสือแบบธรรมดา
เสื่อเล็กๆเสื่อเล็กๆครับก็จะไม่เหมือนกัน เพราะ
แต่ไม่ใช่แคร่เนาะนั่งบน
ไม่ใช่แคร่ครับ
เสือเออน่าจะแคร่
ครับ
เสือในแคร่
ครับ ก็คอยดูว่าหลวงปู่เสร็จวันไหนก็ ช่างก็จะได้นิมนต์ปู่ไปที่บุรีรัมย์เลย
ครับงวดวันที่1นั่นแหละเดี๋ยวจะตามไปด้วย
ครับ ก็ติดตาม หลวงปู่ว่า ท่านจะ เกี่ยวกับทะเบียนรถหรือเปล่าเกี่ยวกับวันที่หรือเปล่าคอยดูท่านจะเสร็จวันไหนท่านจะสำเร็จวันไหนช่างก็จะได้นิมนต์ปู่ขอปู่อีกที่หนึ่ง ครับ
แต่เบื้องต้นนี่ท่านให้นี่แล้ว
<laughs> ใช่
ตอนทำ
ครับแต่นี่แหละที่ขอช่างไม่เคยจุดธูปขอเลยก็คือที่ขอได้จุดธูปได้คือตัวนี้ 291 ครับ แล้วคืนนั้นก็นิมิตฝันเห็นหลวงปู่มายิ้มใส่ก็มีลางไว้อย่างนั้น
โอ้โหมายิ้มด้วย
<laughs> ครับ
ยิ้มแบบนี้เลยบอก
ใช่ครับ ยิ้มแป๊บเดียวท่านก็ไป
เขาเรียกรีบยิ้มรับทรัพย์เนาะเนี่ย
ครับ เนี่ยยิ้มรับทรัพย์
ยิ้มรับทรัพย์ โอ้
แต่ช่างแบบผม <laughs> ผมจะเรียกท่านว่าองค์กอดเข่า
องค์กอดเข่า
กอดเข่า ถ้าองค์นั้นก็คือสุบุรีครับ จะเด่น
จะเด่นด้าน
ครับ นั่งแบบสบายๆยิ้มแบบไม่มีอะไรติดขัดน่ะ แบบว่าช่างต้องแสดงอารมณ์หลวงปู่ออกมาในงานปั้นก็แบบทำปู่นั่งแบบท่าสบายที่สุดแหละ ไม่มีตึงเครียดอะไร <laughs> ครับ นี่
ไม่มีเครียดไม่มีตึงเลย
ครับใช่ครับ แบบสบายๆฝากไว้ด้วยครับ งานปั้นสด <laughs> ปั้นปูนสด
ปูนสดตอนนี้ไม่ทันแล้วคิวยาวมาก
ครับคิวก็จะเยอะช่วงนี้ ครับ
ของสายบุญ
ครับ
พญานาคยัง
ครับ
ยังเหลือ
ใช่ครับ
ต่อจากนี้นะ อย่างตอนนี้
ครับ
ยังไม่ได้ปั่นนะต่อจากองค์นี้ต่อ
ครับ ก็จะขึ้นฐานให้ก่อน ครับ
เศียรเดี๋ยวท่านก็ขึ้นแล้วเนาะ
ครับ ขึ้นฐาน เพราะว่าจะมีอยู่สามองค์ สี่องค์กับองค์ใหญ่
องค์ใหญ่
องค์ที่ถือต้นกล้า
ครับ ต้นกล้า
ถ้าบวกกับของพี่เทอมด้วยก็เป็นห้าองค์ เฉพาะที่
ตอนนี้มาแล้วห้าองค์แล้ว
ครับ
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 คุณผู้ชมนะครับ
ครับ
นี่แหละเหมือนจริงๆเนาะ
ครับ
โอ้
ทำปู่ให้คล้ายที่สุด
คล้ายที่สุดจริงๆ โอ้ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ
ครับ
พี่ติ๊กดูอยู่เนาะ พี่ติ๊กเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย
<laughs> ครับ
ยังไม่ถ่ายรูปส่งให้ดูเลยใช่ไหม
โอ้ โทรมาแต่เช้าเลย ว่าอยากเห็นหลวงปู่ <laughs> เออ
โอ้โห พี่ติ๊กโทรมาแต่เช้า
ครับ
และอย่างหนึ่งก็เหลือเชื่อจริงๆ พี่พันธ์ก็ได้ไปดูกระท่อมของท่านแล้ว
ครับ
ได้ไปช่วยสร้างกระท่อมท่านท่านหนึ่งยก
ครับ ครับ
ร่วมปัจจัยช่วย
ครับ
ทำกระท่อมด้วยนะครับ กระท่อมองค์นี้แหละองค์หลวงปู่ที่จะไป
ครับ ใช่ครับ
เป็นบุญวาสนาอ่ะ ยังไงก็แล้วแต่
ครับ ฝากด้วย ใครมีโชควาสนาก็พิจารณาเอา เพ่งเล็งดู
เป็นแนวทางเนาะเป็นแนวทาง
ครับ
เห็นในเศียรท่านเนี่ยครับ 753 73 แต่ว่าทางยุทธบอกว่าจุดขอหลวงปู่เผื่อหลวงปู่ให้นะครับ วันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 291 นะครับ 1 กับ 7 ตัวเดียวกันเด้อ 9 กับ 6 ก็ตัวเดียวกันอ่ะ ลองดูนะครับ เป็นแนวทางให้เท่านั้นนะครับ เป็นแนวทาง ก็ให้ทุกคนทุกท่านนะครับมีโชคมีลาภกับบารมีหลวงปู่ที่
เนี่ยนะ
ถ่ายทำให้
นะ
ได้
เคยเก่านั่นก็
91
เอาคนน่ะคือโกรยกันเนี่ย
กันนะ
เดี๋ยวโหมาเลย
อ๋อ
โกรยก็ไอ้แบบที่กอนี่นะโยม
กันนะ
กอหินแดงนะ
ศิลาแลง
เออ กอหินแดง
กันนะ
ไหนก็คิดจะฐานรู้ก็ ก็ อ๋อ เด้อ
สรุปเราយកអង្គចេះ
យកចេះ
យកចេះសិន
ដែលអង្គុយឃើញក៏តាល់
อ๋อ มันយកអង្គចុះ អង្គចុះទុកសិន
ទុកសិន ចាំគាត់ទុំសិន
អាណា
สร้างหลวงปู่สรวง แล้วก็เขียนเป็นเงินทองไปในองค์หลวงปู่สรวงนะครับ จะเสริมดวงเสริมบารมี แล้วก็ส่วนชาติหน้าชาติหลังก็จะมีโชคลาภ แล้วก็มีอำนาจ ท่านรับรู้เนาะ
ครับ យកទុកខាស៊ីងចេះ។